ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เดือด พื้นที่ส่วนตัวฉันอยู่ไหน ทำไมถึงเอาคลิปกล้องวงจรปิดนอกรั้วบ้านเผยแพร่ แม่กีดกันลูกตรงไหน คิดในแง่ดีกันบ้าง ล่าสุดค่ะพี่น้องเอ้ยทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ได้แวะไปรับน้องนาริตะกับน้องโตเกียวค่ะพี่น้อง โดยทางป้าแอนพี่เลี้ยงได้ออกมาส่งอยู่หน้าบ้านค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นนะคะเนาะก็มีคลิปนะคะ ว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปรับทางน้องนาริตะนะคะพี่น้อง แล้วก็มีการโพสต์บอกว่าไม่เคยกีดกันลูกนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มารับได้ตลอด หรือเวลาว่างช่วงเย็นค่ะ แล้วก็บอกว่าแม่กีดกันตรงไหนคะ คิดในแง่บวกกันบ้าง พร้อมคลิปวิดีโอค่ะพี่น้อง หลังจากคลิปนี้นะคะได้เผยแพร่ออกมาค่ะ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กระสูนกระเดือดละค่ะพี่น้อง โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่าพื้นที่ส่วนตัวฉันอยู่ไหน ทำไมถึงเอาคลิปกล้องวงจรปิดนอกรั้วบ้าน ตอนฉันไปรับลูก เผยแพร่สู่สาธารณะ อันนี้ขายขำหรือขายโง่ มันดูตลกนะ แต่ก็ดูพยายามดีว่าสันค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเพจหลายเพจก็ได้บอกว่า เหตุการณ์สมมุตินะคะ B1 บอก B2 ให้พูดตามบทหน้ากล้อง เดี๋ยว B3 จะตัดคลิปลงโซเชียล หลังจากนั้นก็ 3 2 1 action ว่าสันค่ะพี่น้อง ซึ่งมันมีคำบอกอยู่ในคลิปด้วยค่ะพี่น้อง คือจังเตรียมกันมาเนี่ยแหละค่ะชาวเน็ตหลายคนต่างนะคะพี่น้อง ต่างเบิ่งคลิปแล้วก็จับใจความว่า เอ๊ะ จากที่เว้านี่สมมุติเด้อ อันคำเว้านี่ได้จัดบทคำเว้ามาหรือเปล่านะคะพี่น้องได้เตรียมบอว่าสันค่ะพี่น้อง มาฟังคลิปบางช่วงบางตอนก่อนสิมาฟังคอมเมนต์กันค่ะ
จ๊ะเอสวัสดีค่ะ เอาพูดแต่สวัสดีครับก่อนเลยครับ
ไม่ยอมนอนจ้าเพราะว่าถ้าวันไหนติดต่อป้าแอนไม่ได้ก็ไอ้นี่นะ iPad เลย มันถึง
ทหาร
คือหมูกับ
ตุ้ง ทหาร
ระหว่างจำรหัส
ตุ้ง สวัสดีค่ะ
จำรหัสอะไรไม่ได้เลยซวยเลย
กับเนี่ยแม่เอาอะไรเอากระเป๋าอะไรไม่หนีไม่ได้เอา
เอาอยู่
ตาไม่อยากมีของเนาะ
โอ้ย
ฐานยืนตรงอันนี้ใครจำได้ไหมชื่ออะไรครับ อะไรเรียกว่าอะไรเรื่องกีตาร์มา
อันนี้ไปด้วยเหรอ
คนเก่งคนเก่งใครไปเที่ยวยมทูต
ไป นานๆเลยนะ
ไม่ว่า
อย่าลืมว่าซื้ออะไรมาให้ป้าแอน
ชื่อเก่งว่าพ่อไหนรู้เนี่ยป่ะ
ซื้ออะไร
คือจะเป็นเล็กอยู่
ซื้อสี
คือเป็นเล็กอยู่ใช่ป่ะ
นี้
ร่วมกันเต็มหลัก
ซื้อมาฝากป้าแอนด้วยนะ
สวัสดีครับผมยังครับผมว่าไหนจะเราตอนว่าไหน
ก็ไป search เอาเด้อ ไอ้เฟซน่ะ ไป search เอาเด้อเฟซแม่น่ะ
แอบแอบ
โอเค มันสิได้อะที่ทั้งสอง
ว่าให้ไป
เอาเมื่อกี้ไปแอบแอบกับพี่ มันขึ้นเลย เดี๋ยวทักไป ใช่ใช่นี่ไลน์ ใช่ใช่ เอาไปอันนั้นอยู่เดี๋ยวทักไปใช่ไหมมันถึงอยู่โอเคโอเค
หลังจากคลิปนี้ได้เผยแพร่นะคะ ชาวเน็ตต่างมาคอมเมนต์บอกว่า เอ้า ว่าซั่น ฉันคิดว่าแม่นฉันคิดผู้เดียวว่าซั่น บิ๊กก็คิดแม่นบ่ว่าซั่น เอามันคักๆโลดบิ๊กเอ้ย อย่าปล่อยเพจนี้มีเพจเดียวเลย ลงก่อนเพื่อนว่าซั่นข้อมูลภายในคือกล้าเอามาลงว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าขายโง่อีกแล้ว จัดอีกจักดอกแน่บอส เอาให้เข็ดเลย นางควรอยู่เงียบๆแล้วทุกอย่างจะดีเอง อยากเอาชนะแต่ลืมความถูกต้อง FC บางคนก็บอกว่าคนในบ้านล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า แค่ไปรับลูก ลูกที่มีน้ำเชื้อของเธอ ลูกที่เธอเซ็นรับรองบุตร ลูกที่พ่อส่งค่าเลี้ยงดู ทำไมแต่ละครั้งที่ไปรับ มันดูยุ่งยากต้องวางแผนเล่นงานกัน ลูกควรถูกยกเว้นในสมการที่พ่อแม่ขัดแย้งกัน อายุปูนนี้แล้วทำไมเขาคิดไม่ได้ บางคนก็ตั้งคำถามว่าจุดประสงค์ของเขาคืออะไร เหมือนเขาไม่รู้กฎหมายเลย โง่แต่อวดฉลาดมากว่าสันค่ะพี่น้อง และบอกไม่ใช่แอดมินงงมาก ถ้าไม่ใช่คนในบ้าน ใครจะเอาคลิปกล้องวงจรปิดออกมาได้ตลกเพิ่นว่า ฟ้องเลยค่ะ ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะคะพี่น้อง เคสนี้ไม่อยากให้บอสปล่อยผ่านเลย เพราะเจตนาที่ทำมันละเมิดความเป็นส่วนตัวมากๆ ที่คนปกติเขาจะไม่ทำกันว่าสันค่ะพี่น้อง ชาวเน็ต FC ต่างเขามาคอมเมนต์ ฉันเห็นมีเพจเอาคลิปไปลงแล้วเมื่อวาน ฉันก็คิดว่าฉันคิดอยู่คนเดียว ข้อมูลนี้ไม่ควรเปิดเผยเลย แล้วมีเด็กอยู่ในนั้นด้วย โชว์ฉลาดน้อยว่าสันค่ะพี่น้อง ดูแล้วดูอีกดูออกว่ายังรักและอะไรผัวเก่า เสียดายผัวเก่าทั้งหล่อทั้งรวย อนาคตไปไกลร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านอยู่แค่เอื้อม เลยคิดมาก คิดหาทางเอาชนะผัวเก่าด้วยการเอาผัวใหม่มาประชด แต่น่าเสียดายที่หลวมตัวไปเอาผัวใหม่ที่ปัญญาอ่อน ไม่มีสมองมาไว้ครอบครอง แล้วเมื่อไหร่จะรวยทันผัวเก่า จะรวยกี่โมงถามก่อนป่าปีว่าสันค่ะพี่น้อง บางคนก็เขามาคอมเมนต์บอกว่าจริงนะทำอย่างกับเราเป็นโจรซะงั้นนี่พ่อของเขามารับลูกเขาคนว่านะคะเนาะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปกติพ่อเขาโทรไปไม่ค่อยรับเหรอคะ พ่อเขาถึงโพสต์ว่าขอบคุณป้าแอนที่รับโทรศัพท์ อยากรู้ว่าทางแพรวพราวกีดกันจริงไหม อยากให้ออกมาพูดมั่ง อันนี้คือคำถามของชาวเน็ตที่ถามป้าแอนแฟนเพจไปเด้อค่ะ ทางป้าแอนแฟนเพจก็ได้ตอบกลับบอกว่า เพิ่งโทรวันนี้จบนะ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์ส่วนบุคคลเด้อ ที่เอาคลิปทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวไปรับลูกเด้อค่ะพี่น้อง เกินไปจริงๆ เพิ่นว่าสุดคำบรรยายจริงๆ ค่ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ FC บางคนก็บอกว่าเอาคักๆ เด้อผู้ใหญ่บ้าน บ่ต้องปล่อยผ่าน ให้บทเรียนแน่จักบาท เพิ่นว่าทุกอย่างเห็นว่าพ่อนิ่งขอให้ได้ชนะ ลืมคิดบ่ว่าคลิปจากกล้องวงจรปิดมันต้องมาจากคนในบ้าน ถึงเอามาปล่อยได้ ขายโง่จริงๆ เพิ่นว่า ร่วมมือกันทำกันเป็นขบวนการเลยค่ะ ทำอย่างกับพวกมิจฉาชีพเลย ไม่น่าไว้ใจ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ใดๆ แล้วนะคะเนาะ ผิด PDPA เด้อ เพิ่นว่า เคารพความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นด้วยจ้า จั่งใดกะให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเนาะ จัดไปเด้อในเรื่องนี้อย่าปล่อยผ่านนะคะพี่น้อง สาเหตุที่ให้ไปรับลูกได้คือจะเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ติ่งโง่ๆ รุมด่าหรือเปล่า หล่อนหลายนะ ว่าซั่นค่ะ นี่คือคอมเมนต์นะคะเนาะ ว่าสิให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปรับลูกได้ ก็ย้อนอยากได้กล้องวงจรปิดหรือเปล่า ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ใดๆ แล้วนะคะเนาะ นี่ล่ะก็เอามาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่พอใจมาก เดือดมากที่การเอาคลิปที่ไปรับลูกแล้วเอามาลงค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากคอมเมนต์เข้ามาในคลิปนำแล้วกัน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่น้องที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนำกัน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ